สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วรายการมวลขบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้มหายศพาเที่ยวขอเชิญชม วัดหนองป่าพง ขอเชิญทุกท่าน เข้าไปร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ไปชมบรรยากาศภายในวัดหนองป่าพง สงบนะครับ เงียบและได้ธรรมและได้ธรรมชาติจริงๆครับ ไปกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม นี่คือวัดหนองป่าพงครับ พิกัดอยู่อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นวัดที่เป็นที่ตั้งที่ศรัทธาญาติโยมต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ทั่วสารทิศครับพี่น้อง ทั่วสารทิศมาแสดงมาปฏิบัติธรรมนะครับ ต่างร่วมในพระพุทธศาสนาศรัทธาวัดว่าอารามโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดหนองป่าพงนะครับ เป็นวัดของหลวงปู่ชาสุภัทโท หรือว่าหลวงพ่อชาสุภัทโท พระเกจิ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่มีคนทั้งในประเทศต่างประเทศ เคารพศรัทธาของหลวงปู่ชาสุภัทโทนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระชาวต่างชาติที่มีความเลื่อมใสศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา ในหลวงพ่อชาสุภัทโทกะได้เข้ามาบวชบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในบวรพระพุทธศาสนานะครับ อยู่ที่วัดป่านานาชาติเป็นหนึ่งในสาขาของวัดหนองป่าพง จังใดไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ นี่คืออาคารพิพิธภัณฑ์ พระโพธิญาณเถระชาสุภัทโท เป็นพิพิธภัณฑ์สามชั้นครับพี่น้อง ที่เก็บสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อชาหรือหลวงปู่ชา บ่ว่าจะเป็นแง่ของหนังสือหลักธรรมคำสั่งสอน แล้วก็ภาชนะเครื่องใช้สอยนะครับ อัฐบริขารของหลวงปู่ชาสุภัทโท ในขณะที่หลวงพ่อชาหรือว่าหลวงปู่ชายังมีชีวิตอยู่นะครับ กะถือว่าศิษยานุศิษย์ได้เก็บไว้เป็นอีกอนุสรณ์หนึ่งให้ชนรุ่นหลังได้มีโอกาสเข้ามา พี่น้องครับ มหายศพาเที่ยวพาเขามากะผ่านมาตรการการคัดกรองนะครับ จุดนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างนะครับ เว้นระยะห่างไปเบิ่งนำกันกับมหายศพาเที่ยวครับ นี่ก็เป็นภาพเก่าๆสมัยที่หลวงปู่ชานะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ซึ่งหลวงปู่ชาหลวงพ่อชาก็ได้ออกปฏิบัติในการจาริกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศนะครับ แล้วก็นี่ก็คือเป็นโล่งที่เคยใส่สรีระนะครับ ร่างของหลวงปู่ชาสุภัทโทนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ชาสุภัทโทเพิ่นได้มรณภาพนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ กะผ่านมาหลายสิบปีแล้วครับพี่น้องผมกะนำเสนอภาพต่างๆ ที่ศิษยานุศิษย์นะครับ เก็บสะสมมานำเสนอนะครับ กับการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในการนำเสนอในการเทศสอนประชาชน แล้วก็การเดินทางจาริกไปยังประเทศต่างๆ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ นี่คืออีกพระเกจิที่คนทั้งในและต่างประเทศหูจักนะครับ และก็เคารพศรัทธาจนได้มาสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา โดยการบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์หลายร้อยรูปครับพี่น้องนะครับ บวชแล้วก็ไปนะครับ เผยแผ่ธรรมอยู่ที่ต่างประเทศเกือบทุกประเทศ แล้วก็พระที่ยังมีพรรษายังบ่สามารถจะไปเผยแผ่ได้กะมาศึกษาพระธรรมวินัยอยู่วัดป่านานาชาติครับพี่น้องอ่ะจากชั้นที่หนึ่งเราขึ้นไปยังชั้นที่สองครับพี่น้อง ขึ้นไปดูชั้นที่สองที่มีการจัดแหล่งการเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ชาสุภัทโทนะครับ แล้วก็สถานที่นะครับสงบร่มเย็นนะครับ เย็นกายเย็นใจครับพี่น้องนะครับ เงียบสงบนะครับ สำรวม แล้วก็อยู่ชั้นที่สองก็จะนำเสนอพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ ของหลวงปู่ชาไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็ถือว่าเป็นพระเกจิของชาวอุบลราชธานีโดยกำเนิดครับพี่น้องนะครับ หลวงปู่มั่นเป็นชาวศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกองค์หนึ่งสายวิปัสสนากรรมฐาน ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องนี่ไปดูด้วยกันก็จะเป็นการนำเสนอภาพต่างๆ ภาพในอดีตนะครับ อันนี้นะครับเป็นอัฐบริขารสบงจีวร รองเท้าถุงย่าม ประคตเอว แล้วก็สิ่งต่างๆอีกเยอะแยะมากมายที่เป็นอัฐบริขารของหลวงหลวงปู่ชานะครับ นี่คืออีกอิริยาบถหนึ่งของหลวงปู่ชา นะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ นี่ นะครับ เป็นพระเกจินะครับที่สอน นะครับด้วยการปฏิบัติให้เห็นจริง นะครับ เป็นภาพที่เก็บ พระอัฐินะครับ พระอัฐิหรือกระดูกของหลวงปู่ชาครับพี่น้อง นะครับ ที่ได้ถ่ายไว้นี่นะครับเป็นภาชนะที่เก็บอัฐิของหลวงปู่ชาสุภัทโท นะครับ ขาวสะอาดใสดัง พระที่มีความบริสุทธิ์นะครับ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเต็มไปด้วยศีล นะครับ สมาธิปัญญาอ่ะไปเบิ่งกับ มหายศพาเที่ยวครับพี่น้องมื้อนี้ มหายศพาเที่ยว พามาชมวัด และก็มาเบิ่งประวัติต่างๆ ของพระ เกจิหรือปูชนียบุคคลที่สำคัญนะครับ อันนี้หลวงพ่อชาศิษย์เอกของหลวงพ่อชา พระชยาคโนนะครับ เป็นพระชาวต่างชาติที่มีความเลื่อมใส นะครับ นี่ก็อีกภาพหนึ่งที่หลวงหลวงปู่ชาได้บันทึกภาพกับชาวต่างชาติต่างๆที่เลื่อมใส มาขอบวชอุปสมบทเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนาครับ นะครับ อันนี้คือแหล่งศรัทธา นะครับ หลวงปู่ชาจบแค่ป สี่ แต่สามารถสอนพระฝรั่ง ให้เลื่อมใสให้ศรัทธามาบวชในพุทธศาสนาและก็ไปเผยแผ่ได้ เพราะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติจริง ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ นะครับ ชาวต่างชาติเห็นก็เกิดศรัทธา นะครับ หลวงพ่อชาเพิ่นเทศสอนด้วยใช้ ความธรรมชาติ ใช้ธรรมชาติ ใช้จริยวัตรที่งดงาม นะครับ แค่เห็นการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม นะครับ ก็ทุกคนเห็นก็เกิดความอิ่มใจเกิดศรัทธา นะครับ ฉะนั้นแง่ของการสอน ไม่ใช่แค่ทฤษฎีอย่างเดียวก็คือ แนวปฏิบัติต่างๆที่ปฏิบัติแล้วเห็นผลครับ นะครับ ไปเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวครับ ไปชมกับ มหายศพาเที่ยวพาชมบรรยากาศต่างๆนะครับ ภาพเก่าๆในอดีตในพิพิธภัณฑ์ พระโพธิญาณเถระ ชั้นที่สองครับกับเป็นภาพเก่าๆนะครับ เพราะว่า ถือว่า หลวงปู่ชานะครับ ท่าน เกิดนะครับในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ นี่คือ อายุพรรษาของหลวงปู่ชานะครับ นี่ภาพอีกภาพหนึ่งที่ หลวงปู่ชาบันทึกภาพถ่ายภาพกับคณะสงฆ์นะครับ นี่หลวงปู่ชาได้ถ่าย ปากทางเข้าวัดนะครับ ปากทางเข้าวัดหนองป่าพง พิกัดอยู่ วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งในประเทศต่างประเทศ นะครับ ที่ เลื่อมใสศรัทธานะครับ ได้เข้ามาชม นะครับ สามารถที่จะศึกษา ข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ นะครับ ตามเว็บไซต์ นะครับ ที่ต่างๆได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่ง ที่สำคัญ ของจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ไปพี่น้องผมขึ้นไปยังชั้นที่สาม ของพิพิธภัณฑ์ พระโพธิญาณเถระนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดการแสดงภาพต่างๆของพระเกจิต่างๆ สายอีสานสายอุบลราชธานี และก็เป็นพระเกจิที่เคย ครั้งหนึ่งหลวงพ่อหลวงพ่อชาหลวงปู่ชาเคยปฏิบัติไปปฏิบัติ นะครับ ไปปฏิบัติด้วยนะครับ เป็นศิษย์ไปปฏิบัติ ไปศึกษาหาความรู้ นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับวิปัสสนากรรมฐาน ภาพนี้เป็นภาพที่ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นะครับ เสด็จนะครับ เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีพระราชทานเพลิงศพ นะครับ พระโพธิญาณเถระหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ อันนี้ก็เป็นภาพในอดีต ภาพนี้เป็นภาพของหลวงปู่เสาพระเกจิชาวอุบลราชธานีวัดบูรพาครับ หลวงปู่เสากันตะสีโลนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สายวิปัสสนากรรมฐานอีกรูปหนึ่งแหละครับพี่น้องผม นี่ หลวงปู่เสากันตะสีโล ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ การปฏิบัติวิปัสสนาสายวิปัสสนากรรมฐานถัดมาครับ จากหลวงปู่เสากันตะสีโล กะมีหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต กะเป็นชาวอุบลราชธานีคือคือกันครับ เป็นชาวศรีเมืองใหม่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระสายปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่คน ทั่วไปนะครับเคารพนับถือนะครับ อันนี้เป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะครับ ในช่วงที่หลวงปู่ชาละสังขารนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ ก็นำมาซึ่งความเศร้าเสียใจกับพุทธศาสนิกชนประชาชนทั่วไปที่มีเคารพศรัทธานะครับ แล้วก็เราก็ได้สูญเสียนะครับ บุคคลสำคัญในพระพุทธศาสนาไปอีกท่านหนึ่งไปอีกรูปหนึ่งนะครับ ไปเบิ่งภาพต่างๆนะครับ เป็นภาพต่างๆ อันนี้เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่ขบวนในการแห่สังขารนะครับ นำสังขารของหลวงปู่ชานะครับ ไปยังบริเวณที่พระราชทานเพลิงศพกามีพระสายต่างๆ ศิษยานุศิษย์ต่างๆนะครับ มาร่วมร้อยใจนะครับ ในการส่งสการในพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ชานะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ มหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง นี่ก็อีกภาพหนึ่ง เป็นภาพมหาเจดีย์ที่บรรจุอัฐินะครับ หรือว่าบรรจุกระดูกของหลวงปู่ชาสุภัทโทครับพี่น้องนะครับ ท่ามกลางเมฆไม้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ถ่ายภาพมุมสูง เดี๋ยว อี พี หน้ามหายศพาเที่ยวจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิงนะครับ พระมหาเจดีย์นะครับ ที่บรรจุนะครับ อัฐิของหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ อี พี นี้มหายศพาเที่ยว พาพี่น้อง เอฟ ซี ต่างๆมาชมนะครับ พิพิธภัณฑ์รูปนะครับ ภาพภาพต่างๆในอดีตของหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ ไปดูด้วยกัน มากับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มาดูกับมหายศพาเที่ยวมาชมพิพิธภัณฑ์ภาพวาดนะครับ และก็สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มีความเลื่อมใสศรัทธานะครับ สามารถที่จะมาท่องเที่ยวในเชิงของ ศิลปะวัฒนธรรมวัดวาอาราม นะครับ แล้วก็ถิ่นนักบุญ นะครับ อุบลราชธานีถือว่าเป็นถิ่นนักบุญ คำว่าถิ่นนักบุญคือเป็นที่ นะครับบ่อเกิดของพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เสากันตาสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ชาสุภัทโท ล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิ ที่สำคัญสำคัญที่ชาวอุบลและชาวทุก ชาวไทย ในและต่างประเทศต่างก็ นะครับเลื่อมใสศรัทธา นี่ก็เป็น นะครับรถเข็นนะครับเป็นรถเข็น สำหรับ หลวงปู่ชาในขณะที่หลวงปู่ชา ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเมื่อ หลายปีที่ผ่านมาแล้วครับอันนี้ก็เก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ นะครับเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้เห็นภาพเก่าๆและก็ภาชนะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้สอยของ หลวงปู่ชาสุภัทโทครับ ภายในบริเวณกว้างใหญ่ไพศาล ขอนำทุกท่าน พุทธศาสนิกชน ทุกคน เข้ามากราบนมัสการ นะครับรูปเหมือนหรือว่ารูปหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ชาสุภัทโท สาธุสาธุ สาธุ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ขอคารวะ นะครับกราบคารวะนมัสการ นะครับหลวงปู่ชาสุภัทโท พระเกจิอาจารย์ที่เป็นที่เคารพสักการะสาธุสาธุ นะครับ เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยวทุกคนสำร่วมเพื่อที่จะร่วม เรามากราบ สักการะ หลวงปู่ชาสุภัทโทเป็นรูปเหมือนครับพี่น้อง เป็นรูปเหมือนนะครับ ที่ ให้ประชาชนพุทธศาสนิกชนผู้เลื่อมใส ได้มากราบสักการะ หลวงพ่อท่านครับ เป็นอีกภาพ ดีๆอีกภาพหนึ่ง ที่หาชมได้ยากครับพี่น้อง ที่หาชมได้ยาก เชิญชวนทุกท่านพุทธศาสนิกชน ที่มีความเลื่อมใสศรัทธา หลวงปู่ชาสุภัทโทวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ เขามาถวายสักการะ มากราบ รูปเหมือนหรือว่ารูปหุ่นขี้ผึ้ง ของพระเดชพระคุณพระโพธิญาณเถระ หลวงปู่ชาสุภัทโทพระเกจิ นะครับเป็นที่เคารพสักการะของคน ทั้งในและต่างประเทศครับนี่มีลูกศิษย์ลูกหา จากต่างประเทศพระที่เข้ามาบวชนะครับในวัดป่านานาชาตินะครับเกือบทุกชาติในโลกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก ความภาคภูมิใจของชาวอุบลราชธานีนะครับ เป็นถิ่นนักบุญนะครับถิ่นนักบุญวังบัวบาน เป็นจังหวัดที่มีวัดว่าอารามมีพระภิกษุ สามเณรหลายและก็มีพระเกจิอาจารย์ที่ขึ้นชื่อ เป็นที่ยอมรับทั่วๆไปบ่ว่าจะเป็นอาจารย์เสากันตาสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ชา สุภัทโทล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิใหญ่ๆ และก็เป็นที่เคารพ นะครับ เป็นที่กราบไหว้ เคารพบูชา ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจผู้ทำคลิปครับ ช่องมหายศพาเที่ยว คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ